สวัสดีค่ะ สุขภาพดีด้วยแพทย์แผนไทย by อาจารย์เปิ้ลนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำลูกประคบนะคะ แล้วก็เข้าสู่สถานการณ์ตอนนี้ดีมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่พวกเราอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่ห่างกันเป็นเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ ที่เราจะต้องไปปลูกสมุนไพรที่จะมาทำลูกประคบนะคะ ว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะคะ ลองมาดูกันสิคะว่า สมุนไพรในการทำลูกประคบเนี่ยมีตัวยาอะไรบ้าง เผื่อว่าใครๆอยู่ที่บ้าน หรือนักศึกษาท่านไหนต้องการที่จะไปปลูกสมุนไพร เหล่านี้นะคะ เพื่อมาทำลูกประคบนะคะ ไปค่ะไปดูกันเลยค่ะ ลูกประคบสมุนไพรเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เราหาได้ในพื้นบ้านทั่วไปนะคะ อยู่ตามพื้นที่หรือหัวเมืองหรือบริบทของชุมชนไม่เหมือนกัน เรามาดูสิคะว่าการทำลูกประคบเนี่ยเขามี ให้คำนิยามว่ายังไงบ้าง ประคบสมุนไพรก็คือการใช้สมุนไพรหลายอย่างมาโขลก และห่อรวมกัน ส่วนใหญ่เป็นสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหย โดยนำมานึ่งในให้ร้อนประคบบริเวณที่ปวดหรือเคล็ดขัดยอก ความร้อนจากลูกประคบจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ให้ดีขึ้น สารสำคัญในสมุนไพรจะช่วยรักษาอาการเคล็ดขัดยอกและปวดได้นะคะ อาการที่สามารถรักษาด้วยการประคบสมุนไพรนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ อันที่หนึ่งก็คืออาการปวดกล้ามเนื้อ นะคะ กล้ามเนื้ออักเสบ ปวดบวมแดงร้อน นะคะ หรือโรคอาการอื่นๆตามที่แพทย์เห็นสมควรนะคะ อาการกล้ามเนื้ออักเสบปวดบวมแดงร้อนนี่ก็คือต้องหลัง 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงไปแล้วนะคะ เราถึงจะทำการประคบสมุนไพรได้นะคะ ประโยชน์ของการประคบสมุนไพรนะคะ อันที่หนึ่งก็คือบรรเทาอาการปวดเมื่อย ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ นะคะ ลดการติดขัดของข้อต่อ ลดอาการปวด ช่วยเพิ่มการไหลเวียน ของเลือดนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าตัวยาที่เรานิยมใช้ทำลูกประคบเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือไพล รู้จักหัวไพลนะคะ อาจารย์เปิ้ลได้พูดไปเมื่อตอน ที่แล้วเรื่องของสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ ไพลเราจะมา 500 กรัม นะคะ ไพลมีสรรพคุณอะไร ไพลก็มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวด ลดการอักเสบ ผิวมะกรูด 100 กรัม ผิวมะกรูดนี่ก็คือมีน้ำมันหอมระเหย แก้ลมวิงเวียน ตะไคร้บ้าน 200 กรัม อันนี้เอาไว้สำหรับแต่งกลิ่น ใบมะขาม 100 กรัม แก้อาการคันตามร่างกาย ช่วยบำรุงผิว ขมิ้นชัน 100 กรัม ช่วยลดอาการอักเสบ แก้โรคผิวหนัง ใบส้มปล่อยช่วยบำรุงผิวแก้โรคผิวหนังลดความดัน การบูนอันนี้ช่วยให้แต่งกลิ่นบำรุงหัวใจ เกลือ เราเชื่อว่าเกลือนะคะจะช่วยดูดความร้อนและช่วยพาตัวยาซึมผ่านผิวหนังได้สะดวกขึ้น แล้วก็พิมเสน 30 กรัม อันนี้ก็แต่งกลิ่นแก้ผู้พองผดผื่นบำรุงหัวใจ ในสูตรที่อาจารย์เปิ้ลให้มาทั้งหมดนี้นะคะเราจะทำลูกประคบได้ทั้งหมด2ลูกนะคะ อุปกรณ์ในการทำลูกประคบมีอะไรบ้าง ง่ายมาก อันที่หนึ่งก็คือผ้าดิบสำหรับห่อลูกประคบ รู้จักผ้าดิบกันใช่ไหมคะ เอาง่ายๆ ก็คือผ้าที่เขาไว้สำหรับห่อศพอะค่ะ คือใช้ผ้านั้น ถ้าไม่มีผ้าดิบใช้ผ้าอย่างอื่นได้ไหม ได้ เช่น ผ้าถุงนะคะ ที่มาทำเป็นผ้าถุง ผ้าขาวม้านะคะ ที่มันมีรูที่มันสามารถดูดเวลาเราประคบเสร็จ ตัวยามันสามารถซึมผ่านผ้าได้นะคะ ก็จะเป็นผ้าดิบนะคะ ผ้าขาวม้านะคะ ผ้าถุง อย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็เชือกนี้เราจะใช้เชือกสำหรับห่อพัสดุนะคะ เคยเห็นนะคะ ที่เราเวลาเราจะส่งพัสดุอะค่ะ จะมีสีขาวแดงหรือจะเป็นเส้นสีขาว สีขาวๆเส้นเดียวก็ได้นะคะ ห้ามใช้หนังยาง หรือห้ามใช้เชือกฟาง เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าสองอย่างนี้ เวลาที่เราห่อลูกประคบเสร็จแล้วเนี่ย เราเอาไปนึ่งนะคะ ความร้อนมันจะทำให้หนังยางมันละลายขาดได้ หรือไม่ก็เชือกฟางเนี่ยมันก็ขาดได้ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะ อันที่สองก็คือตัวยาที่ใช้ทำลูกประคบ ก็อย่างที่อาจารย์เปิ้ลบอกไปเมื่อข่าวต้นนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ลองกลับไปดูนะคะ แล้วก็ส่วนจานรองลูกประคบนี่คือเราไว้กรณีที่เราเอาลูกประคบมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปนึ่ง มันร้อนเราต้องใช้จานรองนะคะนำลูกประคบออกมา อันต่อไปก็คือกะละมังถุงมือแล้วก็ผ้าขนหนู กะละมังต้องมีนะคะ ถุงมือก็ต้องมี เพราะว่าบางทีเราต้องใส่ถุงมือเวลาที่เราคลุกเคล้าสมุนไพรหลายๆตัวรวมกันนะคะ แล้วสีเหลืองของไพลแล้วก็ขมิ้นเนี่ย มันจะทำให้มือของสาวๆเนี่ยเหลืองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ลดอาการเหลืองโดยการใส่ถุงมือ แต่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่มันก็ดีค่ะ เพราะว่าเราคลุกเคล้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวยาที่อยู่มือเราเราก็เอามาถูทาบริเวณที่เราปวดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ส่วนผ้าขนหนูนี่เราก็เอาไว้ใช้ตอนที่เราจะทำการประคบนะคะ มันจะร้อนเราต้องมีผ้าขนหนูไว้สำหรับจับนะคะ วิธีการทำลูกประคบทำไงคะ ก็นำหัวไพลนี่ค่ะ ไปหั่นหัวไพล ขมิ้นชัน ตะไคร้ ผิวมะกรูด ตำพอหยาบๆ แล้วก็นำใบมะขาม ใบส้มป่อย ตำผสมกับข้อหนึ่ง เสร็จแล้วให้ใส่เกลือ กระบูน พิมเสน คลุกเคล้าให้เป็นเนื้อเดียวกัน แต่อย่าให้แฉะเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็แบ่งตัวยาที่ตำเรียบร้อยเนี่ยเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แล้วโดยใช้ผ้าขาวห่อเป็นลูกประคบ รัดด้วยเชือกให้แน่น แล้วก็นำลูกประคบที่ได้ไปนึ่งในหม้อนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ 15-20 นาที แล้วก็นำลูกประคบที่ได้ รับความร้อนที่ได้แล้วมาประคบผู้ป่วยที่มีอาการต่างๆ โดยสับเปลี่ยนลูกประคบเมื่อลูกประคบมันเย็นแล้ว อธิบายนิดนึง ว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า เราไม่ตำได้ไหม เราเอามาหั่น เราเอามาปั่นได้ไหมคะ ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเราเอามาปั่นด้วยเครื่องปั่น มันจะทำให้ ตัวยาเนี่ยมันละเอียดเกินไปนะคะ น้ำในตัวยาเนี่ยมันก็จะ ออกมาเยอะเกินไป เพราะฉะนั้น อาจารย์เปิ้ลไม่แนะนำให้ ปั่นนะคะ อาจารย์เปิ้ลแนะนำให้ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ ส่วนวิธีการห่อลูกประคบเนี่ย ไปเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะสาธิตให้ดูใน part ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ การเก็บรักษาลูกประคบทำยังไง เราก็ ลูกประคบสมุนไพรที่ทำครั้งหนึ่งสามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ 3-5 วัน 3-5 วันคือทำยังไง เราเห็นลูกประคบสีเหลืองๆอยู่ในรูปภาพนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเอาไปนึ่ง2 ลูก นึ่งเสร็จแล้ว เราก็เอาใช้ผ้าขนหนูจับตรงที่เป็นมือจับอะค่ะ เสร็จแล้วก็มาประคบ เราประคบ คนหนึ่งคนเนี่ย ถ้าเราประคบทุกวันเนี่ย เราจะใช้ได้ประมาณ 3-5 วัน นะคะ ทุกวันนะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราประคบวันนี้ แล้วเว้นไปอีก 3 วัน เราจะทำยังไง เราก็ปล่อยให้ลูกประคบนั้น เย็นก่อน นะคะ แล้วเราค่อยเอาใส่ถุง มัดให้แน่นอย่าให้มันกลิ่นออกมาแล้วก็เข้าตู้เย็น หรือถ้าใคร ต้องการประคบทุกวัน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  เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาลูกประคบเนี่ยแช่เย็น นะคะ ผึ่งไว้ในอุณหภูมิปกตินี่แหละนะคะ แล้วก็เอากลับมานึ่งอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วเราค่อยถึงเอามาคบ เสร็จแล้วนี่เราบอกว่าเราจะใช้ลูกประคบเนี้ย เราจะสังเกตได้ยังไงว่า มันใช้ไม่ได้แล้ว ทุกคนลองดูนะคะว่าลูกประคบเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมคะที่อยู่บนรูปภาพที่โชว์เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองๆติดออกมาจากผ้าเลยใช่ไหม ถ้าเราไปนึ่งแล้วเอามาประคบ ตัวยาที่อยู่ในลูกประคบเนี่ยค่ะเวลาเราประคบตัวเรามันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะมันก็จะเป็นสีเหลือง เราก็สังเกตดูว่าสีเหลืองที่เรา เอามาประคบตัวเราเนี่ยเราประคบทุกวันทุกวันพอ5วันเสร็จแล้วเนี่ย ตัวยาที่อยู่ในลูกประคบพอมาโดนกับตัวเรามันไม่มีสีเหลืองแล้วเราก็ทิ้งไปเลยค่ะเราอย่าไปเสียดายนะ เรายังบอกว่าโอ๊ยเสียดายจังเลยนึ่งต่อไปไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราต้องการตัวยาตัวไพลกับขมิ้น ที่อยู่ในลูกประคบเนี่ย มารักษาอาการ ฟกช้ำดำเขียวหรือลดอาการปวดหรืออาการตึงจากตัวยาไม่ใช่ได้จากความร้อนอย่างเดียวนะคะอันนี้เข้าใจเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ถ้ามีลูกประคบที่มี กลิ่นบูด ในกรณีที่เราไม่ได้เก็บไว้ในตู้เย็นลูกประคบสดนะคะเราก็ทิ้งไปเลยนะเราไม่เอามาใช้นะเพราะมีเชื้อรา ต่อไป ลูกประคบแห้ง ลูกประคบแห้งก็คือใช้สูตรเหมือนกันแต่เราไปอบไปตากให้มันแห้งแล้วเราก็มาบดผงแล้วเราก็ห่อเป็นลูกประคบ ข้อสังเกตของการนำลูกประคบ แห้งมาใช้ก็คือว่า เราต้องเอาลูกประคบเนี่ย ไปพรมด้วยน้ำหรือเหล้าขาวก่อน ทางที่ดีที่สุดก็คือก่อนจะใช้ลูกประคบแห้งสัก30นาทีเนี่ยให้ลูกประคบแห้งไปแช่น้ำ นะคะไปแช่น้ำหรือใช้ป๊อกกี้ฉีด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  พรมให้ลูกประคบมันเปียก แล้วเราก็เอาไปนึ่ง นึ่งประมาณสัก 15-20 นาที เราก็เอา มาใช้ทีละลูกนะคะพอลูกนี้เราประคบคนไข้หรือประคบตัวเราเองหรือประคบญาติพี่น้องเราเสร็จมันเย็นเราก็เอาไปนึ่งแล้วเราก็เอาลูกประคบใหม่ อันใหม่ออกมานะคะทำแบบนี้นะคะประคบประมาณสัก20หรือ30นาที ก็พอแล้วนะคะสำหรับแต่ละส่วนแต่ถ้าเราจะประคบทั่วร่างกายก็ใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะคะแล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับว่า อาการเจ็บปวดตรงนั้นมันมากน้อยเพียงใดนะคะ อันต่อไปก็คือเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์เปิ้ลบอกไปก็คือ ถ้าลูกประคบที่ใช้ไม่มีสีเหลืองหรือสีเหลืองอ่อนลงแล้วแสดงว่ายาที่ใช้จืดแล้ว คุณภาพมันจะน้อยลงก็จะใช้ไม่ได้ผลเราก็เปลี่ยนลูกประคบใหม่เลยนะคะ ขั้นตอนในการประคบทำยังไง ก็คือ จัดท่าผู้ป่วยให้เหมาะสมเช่นนอนหงายนั่งนอนตะแคงหรือขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่จะทำการประคบสมุนไพร อันต่อไปก็คือนำลูกประคบที่มีความร้อนได้ที่แล้วมาประคบบริเวณที่ต้องการประคบ โดยการทดสอบความร้อนของลูกประคบ โดยเอาลูกประคบแตะที่ท้องแขนหรือฝ่ามือของผู้ประคบก่อนนะคะเดี๋ยวตอน part ที่ทำลูกประคบตอนนั้นอาจารย์เปิ้ลจะสาธิตวิธีประคบให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันต่อไปก็คือในการวางลูกประคบบนผิวหนังของคนไข้โดยตรงในช่วงแรกๆต้องทำด้วยความเร็ว ไม่วางแช่นานๆเพราะคนไข้จะทนความร้อน ไม่ได้มากเพราะฉะนั้นเราต้องแบบ ประคบแล้วยกอย่างเร็วนะคะสะบัดข้อมือยกอย่างเร็วนะคะเดี๋ยวจะมี part ประคบให้ดูนะคะ ต่อไปเมื่อลูกประคบคลายความร้อนลงก็สามารถวางลูกประคบอีกลูกหนึ่งแทน แล้วก็นำอีกลูกหนึ่งเนี่ย ไปนึ่ง ทำเหมือนข้อ1 2 3 4นะคะ หลังจากนั้นก็คือ เวลาที่เราใช้ลูกประคบสมุนไพรเนี่ยในบริเวณที่ปวดเคล็ดขัดยอกเนี่ยหรือบริเวณที่มีการอักเสบเนี่ยครั้งหนึ่งเราประคบประมาณ 10-15 นาทีเห็นไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่นานนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะไปสาธิตวิธีการนึ่งลูกประคบแล้วก็ประคบสมุนไพรให้ดูใน part ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ ข้อที่1นะคะในการจัดท่าในการประคบ สมุนไพรเห็นไหมคะถ้าประคบหัวเข่าเราก็ให้คนไข้นอนหงาย ถ้าประคบบ่าเราก็ให้คนไข้ นั่งนะคะคุณหมอก็ประคบเห็นไหมคะดูท่าคุณหมอกับท่าคนไข้นะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นซึ้งนึ่งนั่นนะคะก็คือนึ่งลูกประคบแบบนั้นนะคะ หรือใครไม่มีซึ้งไฟฟ้าแบบนี้ก็ใช้ ภาคอีสานนะคะเราใช้หวดที่นึ่งข้าวเหนียวก็ได้นะคะ หวดนึ่งข้าวเหนียวนี่ค่ะก็นึ่งได้นะคะ หรือหม้อหุงข้าวก็ได้แต่ว่าคือข้อสังเกตก็คืออย่าเอาลูกประคบเนี่ยไปต้มในน้ำแค่นั้นเองนะคะทำยังไงก็ได้ที่ ให้ไอน้ำเนี่ยมันผ่านเข้ามาโดนลูกประคบ นะคะ เรามาดูข้อห้ามในการประคบสมุนไพรก็คือ มีไข้สูงเกิน 38.5 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีกระดูกแตกหัก ปริร้าวที่ยังไม่ติดดี บริเวณที่เป็นมะเร็ง บริเวณที่เป็นแผลเปิดหรือเลือดออกใหม่ๆบริเวณที่มีการติดเชื้อ บริเวณที่มีการอักเสบปวดบวมแดงร้อน เกิดจากอุบัติเหตุในช่วง 24 ชั่วโมงแรก นะคะ เพราะอาจจะทำให้บวมมากขึ้น ถ้าเราต้องการลดความปวด ความอักเสบลง ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ เช่นข้อเท้าแพลง เราก็ต้องประคบด้วยความเย็นนะคะ พอความปวดบวมแดงร้อนมันหายไปแล้ว เราถึงจะประคบสมุนไพรได้นะคะ ข้อควรระวังก็คือ 1. ผู้สูงอายุและเด็ก ทำไมต้องระวังคะ เพราะว่า พวกนี้จะมีความไวต่อความร้อนนะคะ ผู้ป่วยโรคอัมพาต ผู้ป่วยโรคอัมพาตนี่ก็คือ เขาจะมีความชา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีลูกประคบมันร้อนมากๆ เราเอาไปประคบเขา เขาอาจจะไม่มีความรู้สึก เพราะฉะนั้นเราต้องทดสอบโดยฝ่ามือของเราที่ท้องแขนของเราก่อนนะคะ ว่าความร้อนมันระดับไหน ถ้าเราร้อนแค่นี้ คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาอาจจะบอกว่าไม่ร้อน เราก็อย่าไปเชื่อตามเขา ผู้ป่วยเบาหวานเช่นเดียวกัน เพราะมีอาการชา บริเวณที่มีอาการชาก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องระมัดระวัง เพราะพวกนี้เขาจะ ความรู้สึกเขาจะช้า ผู้ป่วยโรคลมตะกัง ลมปะกัง หรือ เรียกง่ายๆก็คือพวกไมเกรน พวกนี้จะมีลักษณะการอาเจียน แล้วก็เซนซิทีฟต่อกลิ่น พวกนี้ก็อาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ การใช้ลูกประคบที่ร้อนจนเกินไป โดยเฉพาะบริเวณที่บางๆ เช่น ขาหนีบ อย่างเงี้ยค่ะ ท้อง แบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง ประคบได้แต่ต้องระวังนะคะ อันนี้คือข้อควรระวัง ดูให้ดีนะคะ มีข้อห้ามนะคะ 6 ข้อ ข้อควรระวังก็ 6 ข้อ หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือ ที่เห็นเด่นๆ ชัดๆ เอามา เล่าให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ การทำลูกประคบ แล้วก็ส่วนประกอบในการทำลูกประคบ แล้วก็ข้อห้ามข้อควรระวังนะคะ ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเรื่อง part ในเรื่องของการ ทำห่อลูกประคบ แล้วก็การนึ่งลูกประคบ แล้วก็การสาธิต การประคบสมุนไพร ใน part หน้านะคะสำหรับ part ประคบสมุนไพร มีใครมีข้อซักถามไหมคะ ถ้ามีก็ส่งคำถามไว้ที่เพจก็ได้นะคะ ไว้ที่เพจของอาจารย์เปิ้ลนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะเข้าไปตอบให้ แต่สำหรับวันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีข้อซักถามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ในเรื่องของการ ห่อลูกประคบแล้วก็การประคบสมุนไพรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อาจารย์เปิ้ลได้บรรยายไปเรื่องของภาค ทฤษฎีใช่ไหมคะว่าการทำลูกประคบนี่ก็คือเอามานึ่งในหม้อนะคะ นี่จะให้ดูนะคะว่าเราเอามานึ่งแล้วนะคะ เรานึ่งประมาณสัก15 นาทีหรือ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้ผ้าขนหนูนี่นะคะ จับลูกประคบ ปิดไฟ
นะครับที่ทำการนึ่งเสร็จแล้วนะครับ พอลูกประคบร้อนดีนะครับแล้วก็นำมาประคบนะครับ วิธีการจับลูกประคบก็คือว่าเราก็ใช้ ผ้าข้างนี้จับบริเวณแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนนี่ครับให้เป็นมือจับนะครับ เสร็จแล้วก็ในการประคบครั้งแรกเนี่ยลูกประคบอาจจะร้อนนะครับร้อนมากนะครับเราก็ต้องทำให้มันอุ่นก่อนนะครับโดยการ ห่อแบบนี้ครับ นะครับเพื่อลดอุณหภูมินะของการประคบครับแล้วก็เริ่มประคบเราจะประคบบริเวณบ่านะครับวิธีการประคบคือสะบัดข้อมือครับแล้วก็นวดเหมือนกับนวดบ่าไปด้วยครับ ถ้าลูกประคบรู้สึกว่าอุ่นดีแล้วนะครับผู้ที่ถูกประคบสามารถทนได้แล้วก็ผ้านี้ออกครับ แล้วก็ประคบต่อไปครับ ถ้าต่อไปลูกประคบอุ่นดีนะครับ ความร้อนลดน้อยลงแล้วนะครับก็ไปเปลี่ยนกับลูกใหม่มาประคบครับ